สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาสำรวจเห็ดจักหน่อยครับ เนื่องจากอยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ก็จะหาเห็ดกินยากจักหน่อยครับ แต่ว่ามันจะมีจุดๆหนึ่งครับที่พอมีเห็ดนะครับ มื้อนี้ตอนนี้ผมอยู่ทางธนาคารกสิกรนะครับ อำเภอเมืองศรีสะเกษ เสียงหยังเนาะครับนั่น
เสียงอึ่ง
โอ้โห เสียงชัด
ออกมาแม่
โอ้ มีไข่พร้อม เขาเอิ้นไข่ เอ้ย อึ่งหยังแม่ มันคือตัวน้อยเนี่ย
อึ่งแดง
อึ่งแดง ตัวน้อยๆ ส่ำหัวนิ้วโป้งนี่ครับเนี่ย นี่ครับ อ๋อ มันแซ่บบ่ยาย มันอ่อนบ่ เห็ดมาแต่ไสละยายนี่ คือมาแต่เช้าแท้ วังหิน
บ้านไหนคะวังหิน
โอ้ มีเห็ดละโงกนำ ขายจักบาทยายเนี่ย
อันนี้
โลหนึ่งบ่
อันนี้คือถุงนี่โลหนึ่งบ่
400 ครับนี่พี่น้อง นี่ เห็ดละโงกของแท้อย่างดี เป็นเห็ดแซ่บเด้อเนี่ย เห็ดปวกจักบาทละแม่ 250
อันนี้ 250 อันนี้ล่ะคะ 100
อุ้ย เป็นตาหวานเนาะ เบิ่งแน่ อ่อนๆ ใหญ่ๆ เห็ดขอไข่ เห็ดอีหยังก็ เห็ดไข่จักบาทแม่
เห็ดไข่ถุงละ 100
ถุงละ 100
ถุงละ 100 อันนั้นละโงกคือกันครับนี่ เดี๋ยวสำรวจราคาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ จักบาทครับนี่ 350 ราคาเดียวกันเนาะ จะเหลืองจะขาวกันราคาเดียวกัน ละโงก ละโงก
ถุง อันนี้ถุงละ
ฮะ 300 ถ้าพูดตัวไหนก่อน
400 ก็เป็น 300
ถ้าพูด 400 อ๋อ ถ้าเหลือง 400 ถ้าขาว 350 นะครับ อันไหนแซ่บ
แซ่บคือกัน
<laughs> รสคือกันบ่แม่ รสชาติมันคือกันบ่ คือกันเนาะ แต่ว่าไอ้สีเหลืองเนี่ยมันจะสีสันน่ากินกว่าเนาะ ทีนี้มาสำรวจเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ ถุงจักบาทละครับเนี่ย
90 ค่ะ
90 บาท 90 บาทมั้งครับเนี่ย ป่นหนึ่ง ป่นถ้าแกงนี่ เอาไปแกงก็แซ่บด้วยนี่ เห็ดอันนี้ หอมครับ อันนี้พอโลบ่ครับนี่ โลหนึ่งโลจักบาทครับ ฮะ 550 โอ้ ราคาดีกว่าเห็ดละโงกเด้อพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวก เอามา มา มา มาตำเด้อ มาตำเด้อ อันนี้เห็ดหยังครับนี่
เห็ดเผาะจ้า
เห็ดเผาะฝ้ายหรือหนังแม่
ฝ้ายกับหนังมันรวม
ฝ้ายกับหนังรวมกัน เพราะว่าเก็บออกมาจากป่าก็คือได้จังใดก็มาเลยเนาะ ขายโลเท่าไหร่ครับบาท
250 จ้า
250 ราคาพอฟังพอซื้อพอแกงอยู่เด้อพี่น้อง เนี่ย 250
แม่เจ้าบ่มากินบักย่างค่ะ
แม่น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  <laughs> เอามื้อนี้บ่มี เอ้ย เจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่นะ
เอาอยู่กรุงเทพฯ มาแม่
เออ
ผู้ติดตามเพิ่นหลายหลายเด้แม่เพิ่นเนาะ สาวโทรมาบอก
โอ้ หมดแล้วเนาะ บักยางหมดแล้วเนาะ
จ้า
เออ แล้วที่นี่ไอ้เห็ดปวกขายไหนครับ
เห็ดปวกอันนี้ 400 อันนี้ 250
400 250 250 คือแกงหนึ่ง 250 จีนูนล่ะครับ จีนูน
จีนูนถุงละ 100 จ้า
จีนูนถุงละ 100 ไข่ไข่เลย เออ บ่ไข่กะแซ่บครับ จีนูนเนี่ยมันหอมนะครับเนาะ อันนี้คือไข่เนาะ ท้องเป่งๆ เลย เอา โอเค พี่น้องมาแวะมาตำเลยเด้อครับ อยู่นี่เด้อ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง นี่ธนาคารกสิกรไทยนะครับ ธนาคารกสิกรไทยเราที่นี่ ด้านหน้าเป็นลอตเตอรี่นะครับ ด้านข้างลิลลี่อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเห็ด เป็นของป่า เป็นอาหารป่านะครับ พี่น้องก็จะมาจากอำเภอต่างๆ นะครับ มาด้วยรถสองแถว มาด้วยรถเข้าเมืองนะครับ เพิ่นก็จะเอาสินค้านะครับ พื้นบ้านนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้มีเห็ดครับ เอามาให้พี่น้องอำเภอเมืองนะครับ ได้ซื้อกันนะครับ ราคาบ่แพงครับ ราคานี่มาจากป่าเลยครับ เอาของดีมาฝากพี่ฝากน้องครับ อย่าลืมมาซอยเพิ่นเด้อ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ